สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เกดนะคะ ก็มีข่าวของการประปาส่วนภูมิภาคนะคะ มาบอกนะคะ การประปาส่วนภูมิภาคนะคะ คืนเงินประกันการใช้น้ำประปาให้กับผู้ใช้น้ำประเภทที่ 1 นะคะ เป็นที่พักอาศัยเพื่อช่วยเหลือประชาชนนะคะ การประปาส่วนภูมิภาคนะคะ ก็จะเปิดให้ลงทะเบียนได้วันที่ 15 เม.ย.นี้นะคะ และจะเริ่มคืนเงินตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาเป็นต้นไปนะคะ วิธีการลงทะเบียนนะคะ มี 3 ช่องทางนะคะ คือ 1 นะคะ ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของการประปาส่วนภูมิภาคนะคะ www.pwa.co.th นะคะ 2 ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน PWA 1662 นะคะ และ 3 ลงทะเบียนผ่าน LINE แอดนะคะ @PWAThailand นะคะ และวิธีการขั้นตอนการลงทะเบียนนะคะ มี 4 ขั้นตอนดังนี้นะคะ 1. กรอกข้อมูลผู้ใช้น้ำนะคะ ชื่อนามสกุล หมายเลขบัตรประชาชนนะคะ หมายเลขผู้ใช้น้ำนะคะ 2. ทำตามขั้นตอนให้ครบถ้วนนะคะ 3. รอ SMS ตอบกลับจากการประปาส่วนภูมิภาคนะคะ 4. รับเงินตามช่องทางที่ระบุนะคะ สำหรับช่องทางที่จะรับเงินได้นะคะ ก็คือบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนนะคะ บัญชีธนาคารและเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะคะ กรณีการตรวจสอบสิทธิ์ไม่ผ่านนะคะ ให้รอการติดต่อจากการประปาสาขานะคะ ทั้งนี้งดเดินทางไปสำนักงานประปาสาขาเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโรคนะคะ ยังไงถ้าใครสนใจนะคะ จะรับเงินประกันค่าน้ำคืนนะคะ ก็สามารถติดต่อได้นะคะ เงินประกันค่าน้ำนะคะ จะอยู่ที่ 200 ถึง 500 บาทนะคะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับปีที่ทำการติดตั้งมาตรน้ำประปานะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปลงทะเบียนกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ